หยังล่ะ เห็ดเกิดข้างทางครับผม โอ้ มีคนเห็น จักดอกเลย นี่ครับผม อุ้ย งามๆเลย เก็บ เก็บ เก็บเลย อีกไข่หนึ่งครับผม ใต้ขอนพุ้นอีกเด้อ ยังบ่เบิดครับผม พุ้นอะ เห็ดระโงกเหลืองเด้อนี่
ว้าว
เป็นแถวมานี่ครับ ห้าหกดอก เพีย ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องครับ พามาเลาะหาเก็บเห็ดนะครับผม มื้อนี้ก็ยังอยู่ป่าเก่าแหละ แถวอำเภอบุณฑริกครับผม มาตามพิกัดหมายที่อ้ายวินวินได้บอกไว้นะครับ เอา ลองหาเบิ่งมากับน้องแพงครับผม
สวัสดีเจ้า
อ่ะ ลองหาเบิ่ง ที่มานบ่มื้อเนี่ย ช่วงนี้เห็ดก็อยากไว้แน่นะครับ มันที่อยากหายากแด่ จังใดก็ลองเก็บไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเบิ่งก่อนครับผม บัดถ้ามันหมาน ไป เห็ดเผิ้งไข่ครับ ดอกแรกแหกหมาน อู้ สามดอก
มีลูกมันตัวนี้
สามดอกแรกแหกหมาน พูดอะ งามเลยครับ เห็ดเผิ้งไข่ เออ นี่ครับ
ดอกแรก
ดอกงามเด้ เห็ดเผิ้งไข่ เห็ดเผิ้งขาว ทางชัยภูมิเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งเขาเนาะครับเนาะ เห็ดเผิ้งเขาเจ้า
อันนี้เอาปลูกไว้ก่อน
ดอกไม้ก็ยังมี
สามดอกแรก
หมู่มันอีกดอกหนึ่ง
สอง
สองดอกเลย
มีสอง โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หมด หมด
หมดแบบ
เห็ดระโงกครับ
โอ้ย นี่
เออ กำลังไข่
นี่ไข่นี่
ขึ้นอยู่เรื่อยๆ เห็ดระโงกก็ได้ ขึ้นอยู่หม่องเป็นแปลน อีกดอกหนึ่ง
สาม
นี่ดอกหนึ่งครับ
งามเนาะ
เห็ดเกิดข้างทางครับผม อู้ มีคนเห็น จักดอกเลย
ห้าตัว ห้า
ห้าดอก เอาเก็บ
งาม
มาเลย เอา เห็ดระโงกทรงสิออกเด้อครับมื้อนี้
นี่น้อง
สี่ห้าดอก อันนั้นกำลังจูมงามๆเลย ดอกนึง
โอ้ นี่เหลือง
นี่ป๊าด หมู่นี่
โอ้
เอาเก็บครับผม หมู่นี่เป็นเห็ดระโงกแบบเห็ดระโงกดงครับ สีคล้ำๆเนี่ยจังหน่อย แต่ว่าก็เอิ้นเห็ดระโงกขาวนะ นี่ พันธุ์นี่ดอกใหญ่นะครับ
ใส่ตะกร้าก่อน
มีอยู่สี่ดอก ดอกนั้นพิการ
อุ้ย
ออกนำขี้ดินทรายนะ เห็ดระโงกแถวนี้ เก็บง่าย เอา ระโงกเหลืองครับบัดนี้ สามดอก อยู่หม่องเป็นแปน เอา หมานเห็ดระโงกครับผมมื้อนี้ เก็บไปเรื่อยๆ เอา เกิดมานี่ดอกหนึ่ง บ่มีหมู่ครับดอกนี้
หมานเห็ดระโงกเว้ย
เอา บ่แม่นทรงคือแล้วบ่มื้อนี้ ใส่เบิ่งกระตาเด้อ นี่ เอาครับผม โอ้ อันนี้กำลังเป็นไข่งามๆครับ ไข่เดียว เดี๋ยวพาไปเบิ่งทั้งพุ่นครับ สองไข่ สามไข่ เดี๋ยว อุ้ย ไข่งาม
สามไข่ก็
เก็บมาเลย
อันนี้เลย อันนี้นะ
นี่ อุ้ย ไข่งามๆเลยครับ อันนี้สองดอกครับผม มื้อนี้คนมาหลายนะครับ เสียงรถแล่นเต็มโคกเลย เพิ่นฮู้ว่าเห็ดมันกำลังออกนะครับ นี่เห็ดระโงก ออกทั้งขาวทั้งเหลือง มื้อนี้เป็นขาวส่วนมากครับ นะ สองดอก ระโงกเหลืองครับอันนี้ หาหมู่มันดู มีบ่ อ๋อ หม่องไฟไหม้ก็ออกครับผม
ไฟไหม้เจ้า
ไข่เห็ดระโงกขาว
ไข่วะ โอ้
ไข่งามๆเลย ถอดถุงมือเลยครับ <laughs> บ่ถนัดว่าซั่น
บ่ถนัดเจ้า
มื้อนี้ไปเร็วๆนะครับ คนหลาย ไข่เห็ดระโงกขาว นี่
เป็นห้า
เกิดดีเนาะมองไฟใหม่ก็เกิด
เป็น
เอา พูดอะ
เดี๋ยวก่อน
มีแต่เห็ดละโงกเด้ครับมื้อนี้
ขาว
ตามมา
เห็ดกอแดงเจ้า
เห็ดกอ นี่ดอกงามๆเลยครับ
ดอกงาม
กอแดงใหญ่อันนี้ อันนี้ดอกจูมมันครับ
งามนะ
อันนี้สองดอกเกิดอยู่เป็นแปลนครับ
ระโงกเหลืองเจ้า งามเลย
เอาหมูมันอีกดอกหนึ่ง เอาดอกหนึ่ง
ไป
สองดอกเคลียร์ปีนลังงางอยู่ นี่อยู่หันดอกหนึ่ง เห็ดกอใหญ่
ดอกงามเนาะเจ้า
เออ
สองดอกเจ้า
ดอกหนึ่ง กำลังจุ่มหน่อยๆครับ
ได้อยู่
นี่น้อยโพด
ปกไว้ปกไว้
มีจุ่มหนึ่งครับ
โอ้ฮะ โอ้ งามขนาดเลยเจ้านี่เห็ดผึ้งขาลาย
อันนี้หมูมันครับผมดอกหนึ่ง เห็ดยัง
เห็ดแดง เห็ดแดงเจ้าดอกงามเลยเนาะ
เห็ดผึ้งไข่ครับดอกหนึ่ง
ดอกนึงเจ้า
นี่
ดอกงามเนาะ
เออไป ก็เห็ดละโงกเหลือง บางทีอีกสองดอก เก็บเรื่อยๆครับมองแล้วดอกสองดอกไปเรื่อยๆ กำลังพอดี พอดีงาม อันนี้ไข่มันครับผม สองไข่ ไข่กันยังมีนะครับขึ้นเรื่อยๆเห็ดละโงก
เรียกว่า
หมูมันนั่นแหละ
เห็ดผึ้งไข่ก่อน เห็ดผึ้งไข่เจ้า โอ้มีอ่อนนักปกก่อนเนอะ
เอาเห็ดกอสองดอกครับผม กำลังขึ้นหน่อยๆโฮมเก่า ว่าเพิ่นมาเคลียร์ไปแล้ว เหลือแต่ดอกน้อยๆ
ได้อยู่ กำลังงามเนาะเจ้า
เหลือสองดอกแล้ววะมัน อ๋อ กับเงาไม้ ดอกนึง งาม
ดอกกำลังงามเนาะ
อันนี้ อันนี้ เห็นแล้วบ่ อยู่กับตีนน่ะแม่
นี่
เหยียบ เหยียบ
เกือบ
เอานี่อีกสามดอก นี่ โอ้ย เพิ่นเคลียร์เลยเด้ เพิ่นเก็บขี้เก่าเพิ่น
ไหนอีกแล้ว
นี่ดอกหนึ่ง ดอกมันน้อย เพิ่นมาไต่บ่ค่อยเห็น นี่ดอกหนึ่ง เอา เห็ดอะไร เห็ดผึ้งไข่
ดอกงามเนาะ
อ๋อ บาดนี้ นี่ครับผม อุ้ย งามๆ เลย เก็บ เก็บ เก็บเลย อีกไข่หนึ่งครับผม ใต้ขอนพุ้นอีกเด้อ ยังบ่เบิดครับผม พุ้นอ่ะ เอา เก็บ โอ้ย งามๆ เลยครับ กำลังเป็นจุ่ม ย้อนแสงแดด มื้อนี้แสงแดดออกแต่เช้านะครับ อากาศร้อนเอาพี่น้องครับ เห็ดออกอีหลี เห็ดระโงกออก ระโงกขาว
โอ้ย เอาใส่ก่อนเด้อ
ใส่ก่อน นี่ อู้ พังพังพัง นี่ดอกนี้เอาเนี่ย
อุ้ย ไปค้อน
อู้ พัง พัง
เดี๋ยวก่อน เอาก่อน
อ่ะ กินมา
จับไปเด้อ
มีจักดอก
มีดอกเดียว
ดอกเดียว อีกดอกหนึ่ง
อันนั้นบานนั่น
ดอกบานนะครับ เดี๋ยวดอกบานใส่อีกตาหนึ่ง แม่น เอา งานเห็ดระโงกมื้อนี้ นี่ครับผม เห็ดหยังไงนี่
เห็ดผึ้งเณรน้อยเจ้า
เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเณรน้อย อีกสองไข่ครับผม เสียงรถกับวืนวันวืนวันได้มื้อนี้ คนหลายครับ
มันฮ้อนเอาอยู่เนาะ
โอ้ นี่กำลังออกนะครับผม กำลังออกอีกบ่วะ กำลังดอกน้อย
ๆ โอ้ย ดอกงามเนาะ
แกงแซ่บด้วยครับเด้อนี่ เห็ดผึ้งดำครับนี่ สามดอกงามๆ
สามดอก
งามเลยเนาะ
อย่างงามเลยนะเจ้า
กำลังงาม
โอ้
ดีครับผมบาดเด
โห
เห็ดละโงกเหลืองเด้อนี่
ว้าว
เป็นแถวมานี่ครับ 5-6 ดอก เพีย อุ้ยกำลังงามเลยเอาเก็บ อันนี้แห้งดอกไง
ลอง
อ่ะมานเห็ดละโงกครับผมมื้อนี้
ว้ายฮะ
บ่เป็นหยังปล่อยไว้
ไปก่อน
อีก2ดอก เก็บเร็วๆคนหลาย <laughs> ถอดถุงมือใส่เลยเด้ครับมือนี้ ถอดถุงมือเก็บ น้องเกียร์กับถนัดนะครับถุงมือ อีกดอกนึง
ตาใส่นะพี่
หันเด้อดอกหนึ่งหั่นนะลี่อยู่ หั่น นะ
อู้สอง
สองดอก
สองไข่ดิ
เอานี่ครับดอกหนึ่ง อย่างงามเลยดอกนี่
หมูมันเนาะ
10ดอกพอดีหมูนี่ เอา ใช้เห็ดยัง
เห็ดทางคิ้ว
อู้ จุ่มงามเลยครับผักนาเขียว
ดอกยัง งามเลยไป ดอกหนึ่งเจ้า
เห็ดนาเขียวเนาะ เขียวงามดี เอาเห็ดเพิงทหารครับผมไปดิ
เห็ดผึ้งทหาร
แม่นเห็ดเพิงทหารอยู่อุบลออกบ่ค่อยหลาย ใช่เห็น เห็ดตุ่ม เห็ดละโงกเหลืองครับ โอ้โหอยู่นี่อีก
เก็บมาได้
เอาสามจุ่มหน่อยๆ
ออกกลางแดดเจ้า
แดดร้อนๆมื้อนี้นะเก็บไปเรื่อยๆครับผม
บานเนาะ
เอามีสามดอก
สาม
งกเหลือง มันออกสีส้มๆเด้ สีแดงก็บ่แดงสีเหลืองก็บ่แดงไอ้สีส้มก็บ่ส้มโอ๊ย บอกผิด สีเหลืองก็บ่เหลืองสีแดงก็บ่แดงมันออกสีส้ม
สาม
สาม ไป กำลังไข่นี่
แม่นบ่
สีเหลือง
ไข่เหลือง
อันนี้แม่นมันครับ โอ้
โอ้ มีลูกเลย
แต่ดีใจนะ เกิดอยู่เป็นแป้นตากแดดอยู่ครับ เสียงคนเป็นสิบเลยครับ อยู่ทางหน้าพุ่น ไปได้ได้ปะ อ่ะ ก็มาสรุปผลงานครับผมมื้อนี้ เป็นจังไดเมื่อยบ่มื้อนี้
ค่ะ มันฮ้อนเจ้า
<coughs> มื้อนี้อากาศฮ้อนนะครับผม แล้วก็เห็ดก็เป็นเห็ดระโงกเนาะครับเนาะ มื้อนี้นี่ครับ หมานอยู่ อันนี้เห็ดดิน เก็บใส่ตามาบ่ได้ถ่ายนะครับ กับเห็ดระโงกดอกบาน ได้หลายอยู่นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามันหมานอยู่นะครับผม ไอ้วินแล้วก็ยังหาอยู่นะครับผม หาเห็ดไข่เห็ดหยังอยู่ ส่วนผมก็สิพอส่ำนี้แหละ อากาศร้อนครับผม เอา ถือว่าหมานครับผม ก็ถ้ามักคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า อันนี้เห็ดระโงกหมดเลยเนี่ย จุ่ม
ๆ มันหมานอยู่เนาะ
ได้อยู่
เห็ดดินก็ได้ครับ เห็ดดินนี่บ่ค่อยได้ถ่าย ผมเก็บมาเลย เห็ดดินเห็ดแดงครับ ส่วนมากก็ถ่ายเห็ดระโงกมื้อนี้